อ้ย ปลูกไว้ก็ได้ใช้เนี่ย เวลาน้ำฮ้อนลวกไฟไหม้ก็ได้ทา ได้เอามาทาแทน
แม่ แม่
อันนั้น แม่
ฮะ อยู่บ้านติ
แม่นหยัง
สวัสดีครับ
สวัสดี
ยืมเงินจัก 100 แหน่
เอ้า บักอันนี้แม่ มาแล้วก็มาถามยืมเงินรถ แล้วจะกูเอาได้มาให้
เอายืมซื่อๆ เดี๋ยวก็คืนให้ โอ้ 100 เดียวนึงดอก
นำเมียมึงคือบ่เอาเข้า
โอ้ย ข้อยไปขอมันบ่ให้ดอก
โอ้
เดี๋ยวค่อยเอาใช้
โพดไปแล้วมึง
100 เดียว 100 เดียว
โอ้ จักอีหยังเลย โอ้ มาฮอดมายืมเงินแม่
เอาก็ขอเมียบ่ได้ก็มายืมเจ้าตั๊วเนาะ
ใช้เด้อ ให้เมียมึงมาใช้เด้อ
เจ้าไปเอานำมันเลย
เออ
บอกว่าข้อยยืม รับรองมันให้เจ้าอยู่แล้ว
เอาจังซั่นติ
เออ ถ้าข้อยไปขอมัน มันบ่ให้ อันนี้เจ้าไปถามเอานำมันเลย ว่าผัวมึงเอามา เออ มายืม
โอเค โอเค
เออ แค่นี้นะ ขอบคุณครับ
เออ
แก้ก่อน
ตื่นขึ้นแล้วแม่นเสียโลด ผัวกะได้ โอ้ย แฮงบ่อยากจ่ม รู้บ่มื้อนี้มื้อหยังอะ มื้อรวย
โอ้ย มาก็มายืมตั้งแต่เงินแต่ทองกู มายามใดก็ได้ เอาเงินมา ขว้างไปยืมเงินแม่
อ้าว มาฮอดก็มาถามเอาเงินโลด
บ่ได้ มันให้มาถามมึงเด้
ว้าย
ปาดติโธ่ มายามใดบ่เอาเงินให้ผัวจักเทื่อ ให้แต่มันไปยืมเงินแม่
อ้าว สิทันได้ให้เงินลาวอีหยัง ตื่นขึ้นเสียโลดแม่
โอ้
โอ้
ยามใดยามนั้น ยืมแต่เงิน แล้วก็ให้มาถามแต่นำเมีย
เจ้าให้ลาวยืม เจ้าก็รับผิดชอบเองโลด
บ่ บ่รับผิดชอบ เอ้า มันบ่ได้มาหาให้แม่ใช้ มันหาให้มึงใช้
เอ้า ก็ลูกเจ้าเด้ล่ะแม่
ลูกก็ซ่าง มันอยู่นำมึง มันมาหาเงินให้มึงใช้
เอ้า ก็ลูกเจ้าเนาะ เจ้าก็รับผิดชอบโลด
สิให้หรือบ่ให้เดี๋ยวนี้เหรอ
เอ้า โอ้ย คือให้จ้ะเนาะ
โอ้
ย ยากูคือให้ละ อันเขาเอาไปหลายปานใดซั่นนะแม่
200
ว้าด เจ้าก็ให้ลาวหลายแท้
อ้าว
หนูให้ลาวเทื่อละ 20 บาทหนึ่งแต่ละมื้อน่ะ
มันว่าเอา 200 ก็ให้มัน 200 ตั๊ว ดีตั๊ว มันบ่ว่าเอา 500 อะ กูแฮงมีเงินอยู่ 200 หนึ่ง กูก็ใบ้ให้มันไปเบิด
โอ้ย งึดหลายแท้เนาะ ปันกันผู้ละครึ่ง รับผิดชอบผู้ละครึ่ง
บ่ บ่
เอา เจ้าเป็นแม่แม่
เป็นแม่ก็ซ่าง มันมาอยู่กับมึง มันหาให้มึงใช้ มันบ่ได้หาให้แม่ใช้เด้ล่ะ
งึดหลายแท้เนาะ มื้อนี้ย่ากูคือเป็นแนวนี้เนาะ
เป็นแนวนี้นะ แม่มาแทนที่สินั่น มาหาแม่ แทนที่สิเอาเงินให้แม่ มายืมแม่ มันบ่แม่นอย่างแม่นแนว
เอ้า งึดหลายเนาะ ลูกกับลูกเจ้าของ
พี่นี้มีความสุข สนุกกับสาวบ้านนา
มึงมาแล้วติบักเฒ่า
มาแล้ว มาแล้ว
มาทางนี้
แม่นหยังกะด้อกะเดี้ยแท้เดี๋ยวนี้แม่เมียนี่แม่ แม่นหยัง
ไปยืมเงินย่ามาติ
เอ้า ขอเจ้าบ่ให้ก็ยืมตั๊ว
โอ้
โอ้ย
เอาจักบาท ยืมจักบาท เอาฮอด 200 พุ้นติ
ยืม 100 เดียว มา 200 จังใดเดี๋ยวนี้
มันจะมายืม 100 เดียวจังใด ย่ามาเอานำกู 200 บักสันนอน
ข่อยยืม 100 เดียว ฟ้าดินเป็นพยานอีหลีเฒ่า ข่อยยืม 100 เดียว
แต่ว่าย่าลาวมาเอานำข่อย 200 ลาวมาไห้กากๆ อยู่เนี่ย แล้วว่าเจ้าเอาเงินนำลาวไป 200
ก็แล้วแต่แล้ว ข่อยยืม 100 เดียวนึงเนาะ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว บ่อยู่แล้ว โอ้ย บ่อยู่แล้ว
เงิดหลายแท้เนาะ บัดนี้แม่นแม่หรือแม่นลูกเนาะ บัดนี้ตั๋วนี่เนาะ โอ้ย มาเงิดมางอหลายเนาะ จักแม่นแม่ย่าหรือแม่นลูกชายเนาะ ตั๋วบัดนี้ โอ้ย